สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคลิปที่เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราก็มาดูกันให้ล่วงหน้าเป็นประจำแบบนี้ค่ะ การดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ อยากจะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้นำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูว่าในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะเรามาเริ่มกันที่เรื่องของการงานก่อนเลยนะคะสำหรับชาวธนูท่านใดที่ตกงานว่างงานอยู่นะคะคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรู้จักค่ะอาจจะมีเพื่อนที่ทำงานเก่าหัวหน้างานเก่าญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของคุณช่วยแนะนำสถานที่ทำงานต่างๆนานาให้นะคะหรืออาจจะมีการฝากให้นะคะมีการใช้ในเครดิตในเรื่องของความเกรงใจให้นะคะต้องขอบอกกันตามตรงนะว่ามันอาจจะมีในเรื่องของการฝากนะเอ่อเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะชาวลัคนาราศีธนูนะคะในระยะเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นช่วงที่คุณจะได้ริเริ่มสิ่งใหม่ค่ะอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นหรืออาจจะมีการปรับปรุงแนวทางการทำงานเกิดขึ้นหรือมีเกณฑ์ได้ไปรับหน้าที่ใหม่ๆหรือได้ลูกค้าใหม่ๆหรืออาจจะเป็นลักษณะที่คุณได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาขายแบบนี้ก็ได้นะมันก็แตกต่างกันไปตามแต่ละสายงานตามแต่ละสายอาชีพถ้าคุณเป็นนักนักแสดงนักร้องคุณอาจจะได้ไปร่วมงานกับคนหน้าใหม่ๆที่คุณไม่เคยร่วมนะคะถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการคุณอาจจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาขายนะคะมีลูกค้าหน้าใหม่ๆเข้ามานะคะหรือถ้าคุณเป็นพนักงานประจำอาจจะต้องเข้าไปรับตำแหน่งใหม่ๆหรือได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆที่หัวหน้างานมอบหมายให้คุณแบบนี้ก็ได้นะคะมันมีมันเป็นช่วงที่จะได้พบเจอกับสิ่งใหม่นะชาวลัคนาราศีธนูโดดเด่นมากนะคะไม่พอเท่านั้นค่ะ ปัญหาในเรื่องของการงานยังถือว่าเยอะอยู่ยังถือว่าสร้างความหนักใจให้กับชาวธนูค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ราบรื่นไม่ใช่ว่าเจอสิ่งใหม่แล้วโอ้โหจะเบิกบานดีทุกอย่างมันไม่ใช่นะคะต้องบอกกันตามตรงเลยนะว่าอุปสรรคมันค่อนข้างเยอะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการทำงานค่อนข้างที่จะมีมากไหนจะเรื่องของคนลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่กระทั่งโดยเนื้องานเองที่ต้องเจอกับการท้าทายนะคะต้องผ่านหลายกระทรวงหลายต่อหลายบทนะคะต้องทำเรื่องกับหลายองค์กรหลายหน่วยงานมันทำให้เกิดความเหนื่อยความล้าในการทำงานและชาวลัคนาราศีธนูนะคะในระยะเดือนมิถุนายนนี้มีเกณฑ์ที่จะถูกเพ่งเล็งถูกจับผิดได้ง่ายด้วยเป็นช่วงที่ภาระงานหนักค่ะคุณได้เจอกับความเครียดนะคะคุณได้เจอกับภารกิจที่มันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะต้องรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างมันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคืออันนี้ยกตัวอย่างเพื่อให้คุณเห็นภาพง่ายๆก็คือว่าถ้าชาวธนูเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการแล้วปกติมีลูกน้องทำงานแต่ปรากฏว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ลูกน้องไม่สบายขาดงานยาวเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้วคุณก็ต้องเหนื่อยในการดูงานดูใน part ของตัวเองแล้วก็ต้องไปดูใน part ของลูกน้องที่ต้องลาด้วยเนี่ยมันจะเป็นอะไรฉุกเฉินแบบนี้ที่จะมีเข้ามาต่อชาวลัคนาราศีธนูคือมีเกณฑ์ที่จะต้องไปทำภาระหน้าที่แทนคนอื่นด้วยนะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่เจอประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ไม่มาทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะก็พยายามใจเย็นๆกันแล้วกันนะคะค่อยๆแก้ไปทีละจุดนะแต่อย่างที่บอกว่ามีคนเพ่งเล็งมีผู้ใหญ่คอยจับผิดค่ะแต่โดยภาพรวมแล้วงานก้าวหน้าขึ้นงานจะมีมุมทิศทางที่ดีขึ้นคุณจะบริหารจัดการงานของคุณได้ดีขึ้นรวมไปถึงการบริหารจัดการเวลาด้วยนั่นเองค่ะต่อมาค่ะในเรื่องของการเงินการทองกันบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีธนูดาวพระพุธโคจรมาอยู่ในเรือนอริส่วนดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณโคจรอยู่ในราศีเมษเป็นราชาโชคร่วมกันกับดาวพระราหูถือว่าเด่นมากนะคะแต่ว่าการเงินของคุณมันต้องมีการพลิกแพลงหน่อยนะอาจจะต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบพลิกแพลงสักนิดนึงการค้าการขายการเจรจาการพูดจะต้องโน้มน้าวจิตใจผู้ฟังสักหน่อยเพื่อที่จะดึงดูดลูกค้าเพื่อที่จะดึงดูดคนนะคะทำให้การค้าการขายยังโฟลว์ไปได้ชาวลัคนาราศีธนูจะอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้นะคะในเดือนนี้ต้องขยันให้มากขึ้นค่ะมีเกณฑ์ที่ยิ่งขยันยิ่งรวยยิ่งขยันยิ่งประสบผลสำเร็จค่ะชาวลัคนาราศีธนูนะคะจะมีโชคฟลุกๆเข้ามาค่ะมีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคมีโอกาสได้เงินแบบที่คาดไม่ถึงอย่างเช่นอยู่ดีๆลูกหนี้ก็มาชำระหนี้อยู่ดีๆก็ได้เงินปันผลหรือได้กำไรกำไรอะไรบางอย่างเข้ามาเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้นะแต่ถ้าเราจะมองถึงในแง่ของค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้น้อยค่ะมีเกณฑ์ที่จะเกิดค่าใช้จ่ายที่เอ่อเกิดเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวพ่อแม่นะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นสุขภาพคุณหรือสุขภาพคนในครอบครัวเกี่ยวข้องกับเรื่องของยวดยานพาหนะอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านอันนี้ดูให้ดีถ้ามีอะไรชำรุดก็ รีบๆแยกออกไปนะคะ แล้วก็จัดการซะในเรื่องของการซ่อมแซมหรือซื้อใหม่ บางทีมันเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องจ่ายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือชาวธนูจะต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูคะ โดยภาพรวมแล้วในเรื่องของการเงินเนี่ย แม้ว่าจะมีรายจ่ายที่เยอะ แต่คุณก็ยังสามารถที่จะหาเงินมาเพียงพอต่อรายจ่ายนะ ถ้าสมัยพูดตรงๆไปคือเดือนนี้ รายจ่ายเยอะจริงไหมจริงค่ะ รายจ่ายค่อนข้างที่จะจุกจิกมาก แต่ข่าวดีของชาวลัคนาราศีธนูคือ รายรับที่เข้ามามันก็จะ cover รายจ่ายที่คุณมีนะคะ คือชาวธนูจะหาเงินได้มากกว่ารายจ่ายของตัวเอง คุณจะไม่ถึงขั้นติดลบอย่างแน่นอนนะคะ ยังไงชาวธนูก็หาเงินได้มากกว่ารายจ่ายอยู่แล้วนะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยนะคะ แต่ถ้าคุณอยากมีเหลือเก็บเหลือออมเยอะๆ คุณก็ต้องวางแผนการเงินของตัวเองให้ดี ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนั่นเองนะคะ แต่ถ้าถามโดยดวงชะตาของเดือนมิถุนายนเนี่ยรายรับมากกว่ารายจ่ายไหมมากกว่าค่ะ รายรับ cover อย่างแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกังวลในจุดนี้นะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูท่านใดนะคะที่ยังโสดอยู่ ดาวพระศุกร์โคจรเข้าเรือนมรณะแบบนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่เอ่อพอคุณไปจีบใครไปชอบใครก็อาจจะมีเกณฑ์ผิดหวังนะคะ ต้องขอบอกกันว่าอาจจะมีเกณฑ์ผิดหวังหรือว่าอาจจะต้องรอคอย อาจจะต้องรอเขาตัดสินใจ คือมันเหมือนกับคุณเป็นรองนะ คุณจะไม่ได้เป็นต่อนะ เหมือนคุณเป็นรองเขานะคะ ส่วนท่านใดที่มีคู่มีคนรัก ต้องพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ให้ดีนะคะ สำหรับชาวธนูใจเย็นๆ ค่อยๆพูด ค่อยๆจาก็จะดีที่สุดค่ะ อาจจะมีแง่งอนกันบ้างตามประสาคู่รักนะคะ แต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวธนู สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ